ไม่หล่อจะจ้างก็จบนะ
รับรักได้ไหม แฟนไอ้เตมี มาเป็นแฟนพี่ ยุพิน
ระวังตัวกันนะ หนีเอาตัวรอดไปก่อนนะรู้ไหม
หากหมายสมัครรักตรีมิน พร้อมเสิร์ฟ love scene คนสวย
พระเกียรติสูงส่ง สมศักดิ์ศรี
มาใกล้ๆก็ได้
แต่ถ้อย หาที่สักคน
เธอใช่แฟนไอ้ยาวหรือเปล่า
หา ลามกหมกมุ่นนี่ สมควร ที่คุณเชิญคอย
หอมจังเลย
ทุเล่
ปล้ำเลยไม่อาย ถ้าได้ เอ็นอก แป๊บเดียวก็คง เอออวย
ไม่หนูฉันไม่ยอมหนีไปแล้วไอ้กูไปหนีไปจับไว้นะ
ไอ้ต้น ปัดไป เดี๋ยวนะ
ไป ไปไปช่วยด้วย
เฮ้ยตามไป
หนีไปก่อนนะช่วย
อ้าวเฮ้ จะสู้ไหวหรือเปล่า เอา
ช่วยด้วย
ผู้ชายอกสามศอกกับผู้หญิงตัวนิดเดียว
ด้วย
เฮ้ย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เตมีได้ยินเสียง
อยู่นี่นะ
ฝันมิ่งร้อง
อยู่นี่นะ
ช่วยด้วย
อยู่นี่
ช่วยด้วย เสด็จพี่
หยุดนะ
ไปหมดฉันนะพี่คะ
ไอ้
ช้า ก่อนตรีมี ได้ยินพี่ไหม
มึงจะทำไม
โหเทียนแต่งหน้า
เจ้าหม้อ
ใจเจ้าคุยต่อ ก็ต่อ
กูมาก่อ บาดมาง
น้องรักชะกรามข้ามลุน
ผมไปนับถือคุณ เมื่อไร
เลือดอาจกลบปากถ้ามากเกินไป
ถ้าเก่งจริง วัดใจกูจ้าง
กัดฟันมันใส มือไม้สั่น จะสองให้มันรู้สึก
นึกกลัวแล้วนี่ ไม่มีสำนึก กูขอเปิดศึกสะสาง จะมาให้มีดมือคือได้หมด
จะฟันให้เลือดหยดเป็นอย่าง
ไป
นี่ครับ
ระวัง
เตมีปกป้อง
อย่าทะเลาะกันเลยนะคะ
ฝันมิ่งคู่มั่นเอาไว้นะครับ
เสด็จพี่
ทำไม
ตรีมินสู้ไม่ได้โคราชขอ
มึงเป็นใครเนี่ย ข้าช่วยลูกด้วย
นี่น้องสาว รับรางวัลเสียก่อน วันนี้วันเกิดน้องวิวเหรอ
ใช่แล้ว
มีเทียนยัง
ฮะ
มีเทียนยัง
มึงมีเทียนมาเหรอ
มี
ใช่หรือเปล่า
ใช่
ไม่ใช่
กูเทียนพรรษาเลยกูอะ
ทะลึ่ง
บอกตามตรง ตั้งแต่เห็นหน้าเธอครั้งแรกหลงรักอยากได้เธอเป็นเมีย
จะบ้าหรือไงน่าเกลียด
ระวังตัวนะ
โอมาเถอะนะ ก็ไล่แม่มา โอมาเถอะนะก็ไล่แม่มาเร็วเร็วอย่าช้าเลยนะไปนะดวงใจ
ทุเรศ
วันนี้พี่นึกจะอยากจะต้องขยับ
น่าเกลียด
ขยับ ขยับขยับขยับเข้าไปไวไวอาราพี่มาเห็นน้องอาราพี่มองไปนะจะให้จักกะลิ้นราไปหรืออย่างไรอะพี่มาคนเดียวแล้วแม่ช่างเสียวซาบซันน้องสาวอย่าเพิ่งรำคาญ
ออกไปเลยนะ
ไปเลยสายใจอะพี่มายืนดูจะอยู่ที่ตรงนี้จะขอหอมสักทีว่าเป็นไรไปพี่ขอจับนิดละเนื้อนางช่างนิ่มละพี่จะขอจับ
จับอะไร
หน้าว่านิ่มแค่ไหนว่านิ่มแค่ไหนละจับบนจับล่างละน้องนางอย่าหนีละพี่จะขอจับ ที่ตรงนี้เป็นไรอะตรงนี้เป็นไรอะหน้าอกก่อนนูนะระแม่คุณตาคมละพี่จะขอจับ
น่าเกลียด ไม่นะ
ผมขอดมได้ไหม
มันไม่ใช่
ขอดมได้ไหมรักไม่รักถ้าไม่รอละพี่จะขออาลวงอาลามาตาปากอาคำปั๊มปั๊มทนไป
ช่วยด้วยอย่านะอย่าเข้ามานะ จับไว้ โอ้ตายแล้วคนนี้ไม่ยอมให้จับด้วยช่วยด้วย ช่วยด้วย
ไม่ยอมก็ให้ปักปั้มไป นะครับไม่รู้ ขนบประเพณี ของเมือง ของแม่นะครับ นางตรีมินได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือก็รีบไปดู
แม่นางจ๋า
ช่วยด้วย ช่วยด้วยไหมคะ
ลงไปฝั่งนี้ หยุด